กินคนเดียวแล้วทำเยอะไม่ได้ละ ก็สองตัวอย่างน้อยนะฮะ เนี่ยแค่นี้ก็อร่อยละเศษปูเศษกุ้งเศษอะไรใส่ลงไปในนี้หมดแล้วมากรองน้ำออก ขณะที่ดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พวกเราดูเจ้เล้งกันเยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกดเลย ดูเสร็จอย่าลืมเพื่อนๆจะได้เห็นกัน น้ำมัน ใส่มาสวัสดีค่ะ วันนี้ จะทำปูผัด น้ำพริกเผาให้ดู พอดีเมื่อวานคุณสลิ่มท่านให้ปูมาเจ้เล้งกินไม่หมดเจ้เล้งก็ทอดไว้ก่อนเลย นี่ทอดเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไร ปูเขาอร่อยมากเลยเจ้เล้งเวลาได้ปูมาเยอะๆก็จะทำแบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ง่ายๆแต่ปูกรุงเทพเนี่ยจะหากินอร่อยยากจังเลยนะคะ ปูในกรุงเทพเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นปูที่มันจะมีปัญหาเรื่องเขาใส่ยาแล้วก็เนื้อมันเละๆเจ้เล้งไม่กินเลยตอนหลังไม่กินเลยนะคะกินปู เนี่ยอย่างคุณสลิมให้เงี้ยเจ้เล้งก็จะทำกิน เอาละกินไม่ทันก็ต้องค่อยๆกินเวลาผัดพวกนี้นะคะเราจะใส่พริกด้วยนี่เจ้เล้งจะใส่น้ำพริกผัดจริงๆต้องเอากระเทียมเนี่ยทอดกับปูรวมกัน เจ้เล้งชอบใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ เอาละตอนแรกจะผัดเยอะปรากฏต้องผัดนิดเดียวเพราะว่าลูกน้องกินข้าวกันหมดทุกคนละ นี่ค่ะ เราจะไม่ผัดไอ้ตอนให้กระเทียมเหลืองนะคะเราจะผัดตอนกระเทียม สดๆอย่างเงี้ยค่ะ กินคนเดียวละทำเยอะไม่ได้ละ ก็สองตัวอย่างน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟอย่าแรงเกินไปนะคะผัดพวกนี้เราไม่ต้องทำแบบร้านที่เอาไฟแรงๆเอาแค่พอดีพอดี ยิ่งแต่งตัวซะสวยเชียวมันยืนผัดเฉยเลยเห็นไหมฮะ คนบ้าค่ะ เวลาทำพวกนี้นะคะพริก พริกเราต้องใส่ลงไปทอดกับน้ำมันถึงอร่อยเหมือนผัดกะเพราอย่างเงี้ย พริก ต้องใส่ลงไปผัดกับน้ำมันแต่คนจีนที่เราไปกินที่เยาวราชน่ะเขาจะเอาพริกเนี่ย ใส่ทีหลังมันก็จะทำให้มันเหม็นเขียว ผัดพวกนี้ เติมพริกไทยที่เจ้เล้งขายเองพริกไทยเราจะหอมมากเลยไปเขาพริกไทยเขาจะไม่หอมใส่พริกไทยหน่อยนึงนะคะ
มาแล้วผู้ช่วย
ลงไปนิดนึง
กุ๊กมา
แล้วก็ มึงอิ่มมันกูเลยไม่กล้าผัดเยอะเนี่ย เลยผัดนิดเดียว พอก้อมแก้มนั่นสิมันอิ่มกันแล้วเลยผัดเยอะเดี๋ยวไม่มีคนกิน แบบนี้นะคะ
ไม่รู้ว่าผ่านไปหรอ
ผัดให้หอมพอ ไม่ต้องทำอะไรลืมบอก เนี่ยค่ะเหลืองแล้วพอดีเจ้เล้งไปเอาเอาปูทอดก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเริ่ม ใส่น้ำพริกเผาลงไป น้ำพริกเผาเนี่ยซื้อเป็นขวดขวดคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกซื้อตามตลาดนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อที่มีน้ำมันหน่อย ซื้อน้ำมันเข้ามาสักถุงหนึ่ง น้ำมันถุงละห้าบาท หรือสิบบาท นี้น่าจะสิบบาทแล้วของนะน้ำพริกเผาโลนึงแค่ เจ็ดสิบบาทเองค่ะ ซื้อทั้งโลนะคะยังจะซื้อทั้งโลมาแล้วมาทำเนี่ยค่ะ ค่อยๆผัด น้ำพริกเผาเขาอร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องปรุงเยอะ เราก็จะมีเนี่ยค่ะ สามอย่างนี้นะคะ น้ำมันหอยไหเทียนนี่กินเจได้ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้กินเจได้ มาแล้วค่ะ แต่ว่าเต้าเจี้ยวหมด <laughs> เห็นไหมคะ พอเราเอาพริกเนี่ยทอดกับน้ำมัน มันก็จะหอม ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเนี่ย แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวผัดให้มันเข้าๆกันก่อนนะคะ เพราะเจ้เล้งไม่ได้วันนั้นไม่ได้ผัดสุกเกินไป ทอดไว้เฉยๆ ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อย อุ้ย ไหลเลย ปุด ซีอิ๊วขาวนิดนึง แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องปรุงเยอะนะคะ แล้วก็ ซอสมาสเตอร์หน่อยนึง เนี่ยค่ะ ปิดปิดข้างนอกก็ได้ อ่ะทำไมฮัทเชิญแล้วฮะ สิ่งที่สำคัญใส่ต้นหอมเยอะๆ เจ้เล้งชอบ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำไหม เจ้เล้งเป็นคนไม่ชอบใส่น้ำ ใส่น้ำนิดหนึ่งได้นะคะ ไม่ต้องเยอะ หยดไม่ว่าหยดไม่ว่า เนี่ยแค่นี้ก็อร่อยละ เอาน้ำมันนี่ก็ได้มา เพราะเมื่อวานไม่ได้ทอดปูสุกเกินไป ปูเราลงไปทอดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ วุฒิอาจารย์มา แค่นี้ค่ะ อร่อยละ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย ถ้าเราได้ปูมาสดๆ เราก็ทอดแบบนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยๆทำกินนะคะ นี่ปูสองตัวนะคะ จริงๆไปแถวใต้เนี่ยเขาจะมีปูพวกนี้ขายถูกๆนะคะ แล้วก็สด เราคนกรุงเทพกินปูในกรุงเทพเนี่ยไม่สดไม่อร่อย เดี๋ยวได้เห็นไหมฮะอึด อืมอร่อยจังเลยเนี่ย น้ำพริกเผาเนี่ยเขาจะมีหวานมีเผ็ดอยู่แล้วนะคะ อร่อยค่ะ เรา ไม่ต้องไปปรุงเยอะ อุดเดี๋ยวอุ่นน้ำแกงปลานี่ให้หน่อย เนี่ยค่ะเจ้เล้งก็มีกับข้าวมื้อหนึ่งกินแล้วอันนี้เข้าตู้เย็น น่ากินไหมคะ ปูผัดน้ำพริกเผา เจ้เล้งวันนี้มีซุป เอ่อ มีอะไรฮะมีหัวปลาต้มมาพอดี ไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าวเลยมีคนให้มาเจ้เล้งต้มน้ำแกงทีนี้เวลาต้มน้ำแกงเวลากินให้มันมีความร้อนขึ้นมานี่อากาศเริ่มจะเย็นปลายฝนต้นหนาวนะคะพอปลายฝนต้นหนาวปั๊บเนี่ย มันก็จะทำให้คนเป็นไข้หวัดกันเยอะทุกปีจะเป็นแบบนี้ ต้มน้ำซุปเนี่ยง่ายๆเอาขิงแก่นะคะ เดี๋ยวจะเล่นเขาหา หานี่กระดาษหายหมดเล่าแล้วจะขำอ่ะพูดถึงน้ำซุปแล้วพูดถึงเรื่องเมื่อวานเมื่อวานไปเข้าห้องน้ำเกิดปวดท้องอึขึ้นมา อ่ะเล่าทั้งกับข้าวอยู่นี้นะฮะ ก็ไม่รู้เรื่องก็อึเสร็จก็จะล้างก้นเป็นคนห้องน้ำข้างบนเนี่ยเราจะไม่ให้มีกระดาษไว้เลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวท่อตันเกิดใครไปเข้าเราไม่ได้อยู่ตลอด ก็กลัวคนจะเข้า ปรากฏว่าตายหา เพราะอึเสร็จจะล้างก้นไม่มีน้ำล้างการประปาเขาระงับกันให้น้ำไปแถวนี้น้ำไม่ไหลหมดเลยแล้วกูจะทำไงอยู่ในห้องน้ำนั่งตั้งยี่สิบกูทำไงว่าเหม็นกูก็เหม็นกูทำไงวะกูจะทำไงกูขยับขยับจะต้องโทรบอกเด็กมึงเอาน้ำใส่ถังมาให้กูหน่อยเอากระดาษมา บ้าบอนะคะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเพราะนั้นจริงๆในห้องน้ำเจ้เล้งไม่ค่อยให้ใช้กระดาษทิชชู่ที่ข้างล่างข้างบนเจ้เล้งก็ไม่ค่อยเพราะว่าเวลาท่อตันมันลำบาก มาน่ากินไหมเนี่ยเห็นไหม กินง่ายๆแล้วเวลากินพวกนี้นะคะเวลาสับเนี่ย เขาจะมีวิธีสับ ตรงนี้นะคะอันนี้เวลากินปูเนี่ยต้องกินมือจำไว้นะคะจะไปพูดดีแงะแงะเนี่ยคนมากินข้าวกับเจ้เล้งกินปูเจ้เล้งเห็นละ ปูจริงๆเนี่ยปูม้าหรือปูทะเล คุณค่าของเงินไม่เท่าไหร่หรอกแต่การจะหาปูสดๆมากินเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายอันนี้เจ้เล้งได้มาจากระนองของคุณสลิมเขาเอามาให้นะฮะอันนี้เลอะแล้วเห็นไหม ก็จะได้กินปูอร่อยสดๆละ นึ่งกินไหมนึ่งกินก็ได้นะคะแต่ความที่เอามาเยอะแยะเต็มไปหมดก็ไม่กล้านึ่งกินก็เอามาทอดก่อนทอดก็อย่าไปทอดแข็งจนเกินไปทอดเสร็จแล้วค่อยมาผัด ผัดแล้วกินหมดไหมไม่หมดใช่ไหมฮะเราก็ผัดแค่ที่เรากินแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือทำไงจะใส่กล่องแล้วก็ไปใส่ช่องฟิตเก็บไว้ถ้ากินไม่ทันแต่นี่ก็น่าจะกินทันเดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีกวันก็หมด วันนี้ไม่ได้ทำเยอะทำแค่นี้พอมันต้องผัดหมดพอดีเด็กลงมาลงมาแล้วก็มีแขกมาตลอดกินเอ่อก็เขากินข้าวกันหมดแล้วก็เลยต้องกินคนเดียว จริงๆกินคนเดียวกินได้น้อยหน่อยแต่จริงๆรักษาสุขภาพดีพอกินเยอะๆเราก็จะแย่งกันกินตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำอร่อยไปหมด นะฮะก็จะเป็นแบบนั้น ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่าง อย่างเจ้เล้งเนี่ยแก่ๆเงี้ยเราก็มามีพร้อมหมดทุกอย่างเพราะเราเตรียมไว้ตั้งแต่แรก อย่าอิจฉาเจ้เล้งเลยบางคนนะคะไม่ได้อวดแล้วก็เจ้เล้งเองจริงๆตั้งแต่สมัยสาวๆเจ้เล้งจะเก็บหอมรอมริบนะคะไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้เที่ยวไม่ค่อยได้อะไรกับเขาก็เก็บเงินไว้ทำธุรกิจ พอมาแก่ๆตอนนี้เจ้เล้งพร้อมจริงๆไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ได้สบายๆ แต่ชีวิตเจ้เล้งเนี่ยดวงเขาบอกนี้นะตั้งแต่สมัยก่อนก่อนที่จะรวยเนี่ยแม่ไปหาแปะกงที่หลักหกมาเขาบอกลูกสาวคนเนี้ยนะอีกหน่อยรวยมากเลยไม่ให้กินเนื้อก็ไม่เลิกเลิกกินแต่ จะลำบาก ลำบากจริงเพราะทำงานแม่งทำอยู่นั่นไม่รู้จะทำทำไมแต่ก็ขอให้ได้ทำ บางทีทำไม่รู้จะทำทำหาอะไรกูก็อยากทำอ่ะก็แค่อยากทำด้วยนิสัยเจ้เล้งนะฮะก็แค่อยากทำไม่ต้องทำอยู่ได้สบายแต่ขออยากได้ทำอยากทำคือเราเป็นเด็ก เราไม่เคยครบมูลสมัยก่อนพ่อแม่ ก็ สอนหนังสือเสร็จ แล้วก็ไม่มีธุรกิจทำเขาไม่ให้สอนปรากฏว่า ทำไงต่อล่ะก็แบบว่า ไม่มีงานทำ บ้านก็ กินอย่างอัตคัด อัตคัดก็คือก็จนแต่ก็มีกินทุกมื้อแหละ แต่ไม่มีเงินพ่อแม่ต้องไปขอยืมเงินเข้ามาให้กินพอเรามีตังค์คิดไว้แล้วกูจะไม่ยืมเงินใครอีกต่อไปนี้กูจะอย่างงู้นอย่างนี้ท่องไว้เลยนะคะก็จะช่วยตัวเองโดยการทำมาหากินและเก็บ ของที่เรายังไม่ควรมีอย่าเพิ่งไปมีบางคนของที่ไม่มีกูก็จะมีกูต้องเอาให้ได้กูต้องชนะให้ได้ เอาแข่งกับคนอื่นเพราะแข่งคนอื่นเพราะสุดท้ายเราเฟลอะ ดวงคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะคะพอเราเฟลขึ้นมาถึงเวลานั้นไม่มีก็จะลำบากเจ้เล้งเองเป็นคนรู้จักเก็บตั้งแต่สาวประหยัดแล้วก็คิดรอบคอบกว่าจะใช้เงินตอนเราเด็กๆเราจะทำอะไรไหมเขาเล่นกันเราไม่เคยได้เล่นสิบสี่ก็ต้องเป็นสาวละก็ต้องเป็นผู้ใหญ่หาเลี้ยงครอบครัวเขาเล่นกันเด็กๆนะเพื่อนบ้านเขาเล่นเตยเมื่อก่อนสมัยเล่นเตยเล่นหมากเก็บตีแบดมินตันเราไม่เคยเลย ไม่เคยได้เล่นกูนั่งอยู่แต่แผงลอยขายของ ขายอยู่แผงลอยด้วยนะคะขายของทุกวัน ขายของทุกวันแล้วก็อิจฉาเขาไหมก็อยากเล่นแบบเขาแต่โอกาสไม่มีทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็ไม่เคยได้แล้วเราเป็นคนอยู่ร้านอยู่โยงจริงๆเพราะแม่พูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องก็ไม่เคยได้เที่ยวได้เล่นกับใครพอมาแก่ๆสิ่งที่ไม่อยากทำก็ทำไอ้ที่ไม่เคยทำก็อยากจะทำสิ่งที่ไม่เคยทำก็อยากจะทำก็ถึงไปเดินกินเดินอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอย่างนี้ไม่มีหรอกแล้วเจ๊เล้งยังโชคดีอยากเป็นคนแก่ที่ไม่มีโรคติดตัวเมื่อวานไปตรวจร่างกายก็มีคอเลสเตอรอลขึ้นเป็นสองร้อยสิบห้าเดิมแค่ร้อยกว่าก็กินสะบัดงี้ไม่ขึ้นได้ไงอ่ะแต่นี่ก็เริ่มเบรกแล้วนะคะเบรกกินแบบเบาๆแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปกินร้านนู้นก็อยากชิมร้านนี้ก็อยากชิมอยากไปหมดเพราะเดิมเราไม่ได้กินอย่างนี้ได้แต่พอเราเริ่มได้กินโอ้โหนี่เห็นไหมฮะเมื่อเช้าต้มหัวปลาเห็นไหมดูซุป
นี่ก็ต้มเลยไหม
เออเอาข้าวสวยขอข้าวสวยเอาข้าวต้มมาก็ได้ว่าอุ่นหน่อยเนี่ยค่ะ หัวปลานี่น้ำซุปต้มเนี่ยฮะที่บอกให้ต้มน้ำซุปแบบนี้กินทุกเช้าจริงน้ำซุปนี่เจ้เล้งกินเสร็จเนี่ยนะฮะเจ้เล้งจะแข็งแรงมากเลยเพราะในน้ำซุปเนี่ยเจ้เล้งใส่ขิงนะคะใส่ขิงใส่เหล้าแล้วก็ใส่ปลาหมึก ใส่ปลาหมึกใส่ปลาตัวเล็กๆลงมาต้ม
เปลือกกุ้ง
เออ ไหนอะไรนะ
เปลือกกุ้งมีแล้ว
เปลือกกุ้งเปลือกปูปูที่ทำเนี่ยแกะแกะ ทิ้งลงไปในน้ำเลยต้มเลยเปลือกไม่ได้ใส่หมูนะคะใช้เปลือกกุ้งเปลือกปูใส่เศษปูเศษกุ้งเศษอะไรใส่ลงไปในนี้หมดแล้วมากรองน้ำออก ใส่เหล้า ใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นแหละค่ะ น้ำซุปนี่ชื่นใจมากเลยเช้าๆจะยังกินน้ำซุปร้อนนี่ต้มน้ำซุปไว้อยู่แล้วมีอยู่แล้วแล้วนี่ใส่หัวปลาเข้าหัวปลามันก็หัวปลาลงไปเคี่ยว เคี่ยวให้น้ำหวานโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเนี่ยอร่อยจริงๆน้ำนะคะกินแค่ซุปก็อร่อยละ อร่อยมากเลยจริงๆเนี่ยนะคือเจ๊เล้งเอาหัวปลาต้มแล้วผักกาดขาวต้มผักขึ้นช่ายต้มเคี่ยวนิ่มๆเอาเห็ด เห็ดหอมต้ม อันนี้ไม่ใช่เห็ดหอมเราเป็นนี่ซื้อมาจากญี่ปุ่นมันเป็นเห็ด บ้านเราเป็นเห็ดนางฟ้าแต่เป็นแบบตัวหนาๆที่สีดำอ่ะเรามีที่สี่มุมเมืองเขามีขายแล้วเขาไปตากแห้งทำมาเหมือนเป็นไอ้เห็ดหอมแต่ไม่ใช่เป็นเห็ด เป็นเขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้เรียกเห็ดนางฟ้าที่นี่เขาเรียกเห็ดอะไรเจ๊เล้งลืมไปละ แต่เป็นสีดำที่ตลาดสี่มุมเมืองเขามีขายเนี่ยค่ะอร่อยมากเลย แล้วเช้าๆกินซุปเนี่ยนะคะแรงเยอะ เจ๊เล้งใส่พริกไทยใส่เกลือหน่อยนึงใส่ขิงใส่กระเทียมใส่รากผักชี ใส่เอ่อปลาหมึกใส่เปลือกกุ้งเปลือกปูเปลือกปลาไอ้ที่เกล็ดปลาเวลาทำเนี่ยกระดูกปลาต้มลงมาแล้วกรองนะคะแล้วก็ใส่ไอ้หอยเชลล์หน่อยกางเอี่ยวยูหน่อยใส่ปลาแห้งตัวเล็กๆของญี่ปุ่นนะคะเนี่ยใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งที่เขาแห้งๆสำหรับตำน้ำซุปโดยตรงเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่มีหมูนะคะ ไม่มีหมู เอาแต่อันนี้มีน้ำซุปไก่ ซุปไก่หน่อยนึง เพราะว่าวันนั้นเจซิลเขาให้มาเขาทำไก่ขายไก่สมุนไพร แล้วก็น้ำจากไก่เนี่ย ที่เขานึ่งอ่ะ น้ำจากไก่มันหยดลงมา เขาน้ำจากไก่มาให้เจ้เล้งข้างบนจะน้ำมันเต็มเลย น้ำมันไก่เจ้เล้งก็ช้อน ค่อยๆช้อนน้ำมันไก่ออกออก แล้วเอาน้ำไก่เขานำมาผสมแล้วมาทำ โอ้ยหอมมากเลย แล้วกินแล้วแรงเยอะ แรงเยอะนะคะ กินแล้วเนี่ย ท้องเนี่ยจะร้อนๆ เช้าๆเมื่อเช้าเจ้เล้งก็กินไปถ้วยหนึ่งละ แก่ๆนะคะ มีน้ำซุปเงี้ยกินนะคะ มันชื่นใจแล้วมันมีแรง แล้วมันจะร้อนๆท้องเพราะใส่พริกไทย พริกไทยที่ร้านเจ้เล้งขายเป็นพริกไทยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะคะ ซื้อได้เลยไม่ได้ผสม ไม่ได้กำไรหรอกกูดูละ <laughs> น่าจะไม่ได้กำไร ไอ้วุฒมันอบตั้งครึ่งชั่วโมงครึ่ง พออบสองด้านด้านละสี่สิบห้านาที อบที่ตู้ใหญ่เลย เมื่อเช้าเจ้เล้งก็ต้มข้าวต้ม เอาเขานิดนึงเอาของปักใต้มา เอาถ้วยเล็กๆพอไม่เอาเยอะเนี่ยค่ะเจ้เล้งต้มข้าวต้มอยากกินอันเนี้ย งั้นไปญี่ปุ่นซื้อถั่วเข้ามา ถั่วแดงถั่วดำลูกเบ้อเร่อเลย ลองมาต้มเขาจริงๆโจ๊กถั่วเนี่ยข้าวต้มจริงๆต้องละเอียดกว่านี้หน่อย เมื่อเช้าเจ้เล้งใส่ข้าวลงไปเร็วไป อืมอร่อยจัง ถั่วเขานิ่มเปื่อยเลยนะคะ นิ่มเอาถั่วดำถั่วแดงมาต้มกับข้าวต้มเนี่ย ให้แช่น้ำร้อนไว้ละลางให้สะอาดแล้วมาต้มกับข้าว จริงๆเคี่ยวถั่วก่อนแต่นี่เจ้เล้งเคี่ยวพร้อมกันก็เปื่อยค่ะ อืมอร่อย นี่ค่ะก็เรียกข้าวต้มถั่วพวกนี้กินแล้วนะฮะ ทำให้เลือดไม่ข้น กินเปล่าๆยังได้เลยเนี่ย ที่เมืองจีนก็ต้มโจ๊ก โจ๊กอย่างเงี้ยกินนะคะ แล้วไม่ต้องเติมอะไรนะคะ แกๆชอบกินน้ำซุป นี่อร่อยจังเลยน้ำซุปอันนี้นะคะแล้วข้าวน้ำซุปข้าวต้มก็อร่อยค่ะ แต่อยากจะกินปู แต่งตัวแล้วก็แต่งตัวอย่างตามที่เราอยากจะแต่ง ฉันก็แต่งตัวสวยทุกวันเห็นไหมคะสวยทุกวัน นี่เสื้อไปญี่ปุ่นก็ซื้อเสื้อสไตล์ญี่ปุ่น เดี๋ยวไปเกาหลีก็ซื้อเสื้อสไตล์เกาหลี ไปอิตาลีเจ๊เล้งก็ซื้อเสื้อสไตล์อิตาลีแต่ไม่ได้ซื้อของแพง พวกนี้ตัวหนึ่งแบบเออกระโปรงนี่ กระโปรงนี่ซื้อญี่ปุ่น ห้าพันเยนนะคะ ห้าพันเยน เสื้อซื้อญี่ปุ่นก็สามพันกว่าเยน เจ็ดร้อยกว่าบาท กระโปรงนี่พันเศษๆเนี่ยค่ะ สวยดีเห็นไหมฮะ ก็นุ่งอย่างเงี้ยได้แก่ๆ เอาที่เราอยากจะแต่ง เราชอบแบบนั้น เราไม่มีโอกาสสมัยก่อน ตอนนี้เรามีเราก็แต่งไปเลย กินอยากกินแล้วก็กินที่เราอยาก แต่เห็นเจ้เล้งสั่งเจ้เล้งไม่กินหมดนี่หมดไหมไม่หมดแล้วค่ะ ลูกน้องเจ้เล้งเยอะแยะเดี๋ยวเจ้เล้งก็ยกให้คนนั้นยกให้คนนี้ ก็กินบ้าง แต่ไม่ได้กินสักขนาดว้าว ว้าวโอเคโอเคโอเค เอาจานมาใบ มา กินปูต้องใช้มือ นะคะเพราะนั้นเวลาทำงานก็ทำ ค้าขายก็ค้าขาย ตอนนี้ไอ้ น้ำอัลมอนด์หมดนะผงอัลมอนด์หมดมาอีกเห็นว่ากำลังจะมายังไม่มาอีกยังงงอยู่นะก็เนี่ยหาหมดขายดี ก็เจ้เล้งก็ไปเที่ยวไปกินตามที่เราอยากอย่าหมั่นไส้มาโอ้โหเนี่ยไปกินเนี่ยมามาอวด จริงๆเมื่อวานกินอร่อยไหมก็ไม่ได้อร่อยมากพอดีร้านที่อร่อยจะกินตั้งคิวร้านที่จะกินนะมันหมด มันไม่ได้ขายสองร้านเลยจะไปกินหมูแดงเท็กซัสอ้าวเขาก็ปิดไม่ได้กินเขานานแล้วอยากกิน จะไปกินเกี๊ยมอีที่อยู่ในซอยไอ้จังไรเก่าก็ปิด ก็เลยกินอะไรวะนึกไม่ออกคือตั้งความจริงเมื่อวานนั้นจะไปกินไอ้นั่นน่ะก๋วยจั๊บ มิชลินเฮียอ้วน ก็ปรากฏลืม กินไปแล้วก็เลยจบนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะก็เล่าฟังวันหนึ่งไม่มีอะไรทำก็ทำเงี้ยกินง่ายๆซอสที่เจ้เล้งขายอร่อยนะคะแล้วซอสพวกนี้เป็นซอสเจกินเจได้ค่ะไม่แพงขวดใหญ่ๆนั่นร้อยห้าบาทเองนะคะมาซื้อเลยนะคะที่ร้านเขามีส่งออนไลน์นะคะเข้าไปในเว็บไซต์ร้านเจ้เล้งไปดูก็ได้สั่งออนไลน์ได้หมดทุกอย่างจะสั่งอะไรก็ได้หมดสั่งอะไรก็ได้โกสเนลสั่งออนไลน์ก็ได้อะไรก็ได้นะคะก็เวลาขายของเนี่ยเราไม่ได้ลงโฆษณาที่ไหนแล้วก็เว็บไซต์ก็ไม่ได้ทำฮือฮามากไม่รู้ให้เขาลงของในนี้ทั้งหมดลงหมดแล้วยัง
ทยอยลงมาลงของเราอะเอาของเราก่อน
ทยอย ฮะ เอาเอาของเขาลงให้หมดเลยนะเพราะจริงๆเขาเปิดเข้ามาในเว็บมีแต่ของเราไม่มีของบริษัทเลยต้องเอาของบริษัทเขาลงบ้างจริงๆแล้วก็ติดราคาไปของเราถูกกว่าที่อื่นอยู่แล้วก็มาซื้อได้นะคะ ส่งออนไลน์ได้ทุกอย่างค่ะนะคะโอเคนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ Facebook กดถูกใจก่อนแล้วกดไปตรงสามจุดนั้นเขาจะมีให้เลือกว่าให้ดังทุกครั้งเตือนทุกครั้งที่เจ้เล้งโพสต์หรือเจ้เล้งไลฟ์ YouTube Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็จะดังถึงพวกเราทุกครั้งอย่าลืมนะคะจะได้ดูกันทุกๆตอน